อีกเหรียญแห่งความสำเร็จของเยาวชนไทย ในโอลิมปิกเกม 2024 วีรพลวิชุมา คว้าเหรียญเงินยกน้ำหนัก สามารถทุบสถิติเยาวชนโลกได้สำเร็จ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวสุรินทร์และชาวไทยทั่วประเทศ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ยินดีต้อนรับสู่ TNS Thailand Now ครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่สำคัญ และก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญของทีมชาติไทยนะครับ ในการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2024 ครับ นับว่าเป็นเหรียญที่ 6 ของการแข่งขันนะครับ และเป็นเหรียญเงินเหรียญที่ 3 ของทัพกีฬาไทยครับ กับการแข่งขันยกน้ำหนัก ซึ่งการแข่งขันนี้นะครับ ไทยเราก็มีความสามารถเช่นเดียวกันนะครับ มีลุ้นหลายเหรียญเลย ก่อนหน้านี้ก็เป็นออยสุรัจนานะครับ ที่คว้าเหรียญทองแดงให้กับยกน้ำหนักของประเทศไทย เป็นประเภทหญิง และตามมาด้วยฟ้างธีรพงศ์ครับหนุ่มศรีสะเกษได้เหรียญเงินจากการยกน้ำหนักเช่นเดียวกัน และล่าสุดยกน้ำหนักไทย อย่างเวฟวีรพลวิชุมาครับ ที่กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏหนุ่มสุรินทร์วัย 19 ปีครับ คว้าเหรียญเงินโอลิมปิก 2024 ยกน้ำหนักรุ่น 73 กิโลกรัมชาย เพิ่มเหรียญให้ไทยเป็นเหรียญที่ 6 ในโอลิมปิก 2024 ได้สำเร็จ พร้อมกับทุบสถิติของเยาวชนโลก ในการแข่งขันยกน้ำหนักครับ ในท่า Clean and Jerk ยกได้ 198 กิโลกรัมทำให้น้ำหนักรวมอยู่ที่ 346 กิโลกรัมครับ รับเงินรางวัลอัดฉีดกว่า 10.1 ล้านบาท สำหรับเส้นทางนักกีฬายกน้ำหนักของเขานะครับ ในท่าของ snatch ครับ น้องเวฟครับออกมายกครั้งแรกนั้นผ่านไปที่ 148 กิโลกรัมครับ ครั้งที่ 2 ก็เรียกเหล็กเลยครับ 152 กิโลกรัม แต่ยกไม่ผ่านนะครับ แม้ว่าจะพยายามออกมาแก้ตัวในครั้งที่ 3 ที่น้ำหนักเดิมแต่ก็ไม่สำเร็จทำให้สถิติอยู่ที่ 148 กิโลกรัม จบที่ 9 นะครับทำให้ต้องลุ้นหนักในท่า Clean and Jerk ส่วนที่ 1 นะครับในท่านี้เป็นของฉีซีหยงจากจีนครับสถิติ 165 กิโลกรัม ส่วนในท่า Clean and Jerk นะครับ เวฟวีรพลวิชุมาครับออกมากัดฟันสู้อย่างเต็มที่ ครั้งแรกครับยกผ่านไปที่ 190 กิโลกรัมครับ ยกที่ 2 ก็ผ่านไปที่ 194 กิโลกรัม และครั้งที่ 3ฮึดสู้อีกครั้งที่ 198 กิโลกรัม เพื่อหวังเบียดลุ้นเหรียญรางวัล และผลปรากฏว่าน้องเวฟนะครับ จอมพลังนั้นงัดทีเด็ดผ่านไปได้แบบสะใจ พร้อมทำลายสถิติเยาวชนโลกในท่านี้ของตัวเองลงได้ด้วยครับ สถิติเดิมทำได้ 195 กิโลกรัม และขณะนี้เขายังอายุไม่ครบ 20 ปีด้วยซ้ำ และสถิติน้ำหนักรวมนั้นอยู่ที่ 346 กิโลกรัม รับเหรียญเงินไปครอง หนุ่มเวฟวีรพลจะอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 10 สิงหาคม 2567 นี้นะครับ เป็นจอมพลังจากจังหวัดสุรินทร์ครับ ก่อนที่จะคว้าเหรียญโอลิมปิกในหนนี้ได้สำเร็จ เขาเคยทำผลงานที่ยอดเยี่ยมมาแล้วครับ โดยการคว้า 2 เหรียญทองและ 1 เหรียญเงิน จากการยกน้ำหนักชิงชนะเลิศแห่งโลก ในปี 2566 ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียครับ วีรพลนั้นยังเป็นเจ้าของเหรียญเงินเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ที่นครหางโจวประเทศจีนด้วย ตามมาด้วยเจ้าของสถิติเยาวชนโลก ท่า Clean and Jerk สถิติอยู่ที่ 195 กิโลกรัมครับ ในการยกน้ำหนักชิงชนะเลิศแห่งโลก ในปี 2566 ที่ซาอุดิอาระเบีย และเป็นเจ้าของสถิติเยาวชนโลกน้ำหนักรวม สถิติ 351 กิโลกรัม ทำได้ในศึกเอเชียนเกมครับ ครั้งที่ 19 หางโจวเกม โดยในหางโจวเกมนั้น เขาได้ยกท่า snatch นะครับใน 156 กิโลกรัม เป็นสถิติที่ดีที่สุดของตัวเองนะครับ ในท่านี้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนท่า Clean and Jerk นั้นได้ 195 กิโลกรัม ทางสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้ให้ข้อมูลจากการคว้าเหรียญโอลิมปิกครั้งนี้ของวีรพลครับทำให้เจ้าตัวนั้นทำตามความฝันได้สำเร็จ เนื่องจากเคยให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากคว้าเหรียญเงินที่หางโจวเกมว่า ผมมีตัวเองเป็นไอดอลและเป้าหมายต่อไปคือการคว้าเหรียญโอลิมปิกเกม และเขาก็ทำได้สำเร็จนะครับในการคว้าเหรียญเงินโอลิมปิกเกม 2024 เชื่อว่าในอนาคตครับเหรียญทองอยู่ไม่ไกลอย่างแน่นอน ในครั้งนี้นะครับเวฟวีรพลนั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลย โดยการคว้าเหรียญเงินในรุ่น 73 กิโลกรัมชาย จากผลงานท่า snatch นะครับ 148 กิโลกรัม Clean and Jerk 198 กิโลกรัม ถือว่าเป็นการทุบสถิติเยาวชนโลกท่า Clean and Jerk ของตัวเองลงได้ด้วยครับ น้ำหนักรวมอยู่ที่ 346 กิโลกรัม สำหรับรางวัลที่วีรพลจะได้รับในการคว้าเหรียญเงินนะครับ ทางสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทยระบุว่า มาจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย 7.2 ล้านบาทครับ จ่ายเป็นเงินก้อนอัตราร้อยละ 50 ส่วนอีกร้อยละ 50 นะครับจะแบ่งเป็นรายเดือนในระยะเวลา 4 ปี เหมือนกับนักกีฬาคนอื่นๆนะครับ สำหรับเงินเดือนจากคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยก็เดือนละ 10,000 บาท เป็นเวลาถึง 20 ปีนะครับ เป็นเงินกว่า 2.4 ล้านบาท และจากบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน 500,000 บาท รวมเป็นเงิน 10.1 ล้านบาท หรือ 10 ล้านอีก 100,000 บาทครับ นับว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนนะครับ และคนสุรินทร์ด้วยครับ เพราะว่าน้องเกิดที่สุรินทร์นะครับ กับชื่อวีรพล เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์การกีฬาไทย สำหรับการแข่งขันยกน้ำหนักนะครับในมหกรรมซีเกม 2024 จอมพลังไทยของเราผลงานยอดเยี่ยมนะครับเมื่อวันที่ 7 ที่ผ่านมาก็คว้า 1 เหรียญเงินและ 1 เหรียญทองแดงนะครับสำหรับโดยเหรียญเงินนะครับได้จากฟ้างธีรพงศ์ศิราชัยรุ่น 61 กิโลกรัมชายครับหนุ่มจากจังหวัดศรีสะเกษครับและเหรียญทองแดงจากออยสุรัจนาคำเบ้าครับรุ่น 49 กิโลกรัมหญิง และในวันที่ 11 สิงหาคมนี้นะครับยังมีลุ้นเหรียญรางวัลปิดท้ายจากส้มดวงอักษรใจดีรุ่นมากกว่า 81 กิโลกรัมหญิงเวลา 16:30 น.ตามเวลาไทยอีกด้วยครับ ก็เชียร์นักกีฬาไทยครับอีกประมาณ 2 วันนะครับส้มก็จะแข่งขันมีลุ้นเหรียญอย่างแน่นอนครับหวังว่าไม่เหรียญเงินก็เหรียญทองนะครับขอให้ประสบความสำเร็จด้วยก็ทำให้คนไทยเรามีความหวังนะครับในการคว้าเหรียญทั้งทองแดงเงินและเหรียญทองครับ ต้องเรียกว่านักกีฬาจากแดนอีสานนั้นทรงพลังจริงๆครับอันนี้ไม่ได้โม้เลยทีเดียวเพราะว่าจากศรีสะเกษนะครับแล้วก็จากสุรินทร์ยกน้ำหนักได้เหรียญทองทั้งคู่เลยทั้งฟ้างแล้วก็น้องเวฟนะครับซึ่งทั้งสองคนนั้นอายุเพียงไม่ถึง20ปีนะครับแต่ว่าสำหรับเวฟนั้นเพียง19ปีเท่านั้นส่วนฟ้างนั้นก็20ปีแล้วครับยังเป็นเยาวชนไทยนะครับเป็นอนาคตให้กับทีมชาติไทยได้อีกยาวไกลเลยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับที่ทางสมาคมยกน้ำหนักนั้น ใช้เด็กนะครับในการแข่งขันเพราะว่าเพื่อที่จะต่อยอดไปในอีก4ปีข้างหน้า8ปีข้างหน้านะครับแม้ว่ารุ่นนี้จะอำลาไปก็ยังมีเด็กๆรุ่นต่อไปนะครับขึ้นมาแทนที่ได้หวังว่า นักกีฬาไทยทุกคนนะครับที่ยังอายุน้อยมีโอกาสจะแข่งอีก4ปีอีก8ปีนะครับเชื่อว่าครั้งนี้อาจจะได้เหรียญทองแดงได้เหรียญเงิน ในอนาคตนะครับเชื่อว่าเหรียญทองต้องมาอย่างแน่นอนครับ ในส่วนของแอดมินครับก็ส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกๆคนนะครับที่เป็นทัพนักกีฬาไทยไปสู้เพื่อชาตินะครับส่วนอีกหลายคนที่ไม่ได้เหรียญนะครับก็ถือว่าคุณคือตัวแทนจากประเทศไทยไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยแล้วครับเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลย เอาละครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็มีเรื่องราวมาฝากเพียงเท่านี้หากใครชอบนะครับหรือว่าอยากจะแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับและคลิปนี้หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดมินเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวเกี่ยวกับการอัปเดตเกี่ยวกับทั้งเศรษฐกิจศิลปะวัฒนธรรมกีฬานะครับแอดมินจะอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆก่อนใครสำหรับ EP นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ